ท่านผู้ชมครับผมได้พูดมาเกือบ 20 ปีแล้วว่าความจริงหลายๆ อย่างนั้นต้องใช้เวลาพิสูจน์บางเรื่องใช้เวลาไม่นานอย่างทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดบางทีเป็นปีบางทีเรื่องตัวผมเองรวมทั้งคนรอบๆตัวอย่างปานเทพพัวพงษ์พันธ์คุณนพรัตน์พรวนสุขทีมงานที่นำเสนอใช้เวลาหลายปีเป็น 10 ปีอย่างกรณีทักษิณชินวัตรกรณี MOU 254344 ทำประเทศไทยเสียดินแดนกรณีการแย่งชิงทรัพยากรในอ่าวไทยกรณีการปฏิรูปพลังงานกรณีวัคซีนโควิดฟ้าทลายโจรหรือแม้กระทั่งล่าสุดกรณีการเสียชีวิตของน้องแตงโมหลายเรื่องผมยังไม่ออกแต่ผมไม่ย่อท้อทำต่อไปและไม่รู้สึกหวั่นไหวแต่อย่างใดกับความอคติหรือรถทัวร์ที่เกณฑ์กันมาลงหรือความพยายามต่างๆนานาที่จะมาด้อยค่าพวกผม